สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วยี่ห้อ Yonker นะคะ รุ่น YK-80B ค่ะ ตรงนี้จะเป็นมาตรฐานเยอรมันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฐานที่ลูกค้าใช้จะต้องเป็นถ่าน alkaline นะคะ 3A 2 ก้อนนะคะ เมื่อได้ถ่านมาแล้วให้ลูกค้าดูด้านหลังนะคะ จะมีลูกศรบอก ก็คือให้สไลด์เลื่อนไปด้านขวานะคะ ตามลูกศร แล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไปนะคะ ตามขั้ว ตรงนี้จะมีขั้วบอกนะคะว่าเป็นขั้วไหนนะคะ ปิดก็สไลด์เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้จะชี้แจงนิดนึงนะคะว่าเวลาลูกค้าจะใช้งานนะคะ อย่าพยายามไปดึงตรงก้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีสายแพรวงจรอยู่ด้านใน ลูกค้าบางท่านไม่ทราบจะไปดึงแล้วทำให้สายแพรขาดนะคะ ลูกค้าอย่าทำนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวหนีบให้ลูกค้าหนีบแค่นี้ก็พอค่ะ ปุ่มจะอยู่ด้านนี้นะคะ ลูกค้าบีบ แค่กดปุ่มปุ่มเดียวเลยค่ะ แล้วก็ใส่นิ้วเข้าไป แค่นี้เองแล้วก็รอ จอปกตินะคะ เพราะว่าตอนนี้จอเหมือนจะเป็นจอโทรศัพท์เวลาถ่าย เขาจะวิบแวบวิบแวบอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะไม่วิบแวบนะคะ จอจะนิ่ง อยู่นิ่งๆนะคะ เนี่ยค่ะ ออกซิเจนจะได้ 98 ค่าชีพจรหัวใจอยู่ที่ 80 PI 2.2 นะคะ ขอบคุณมากนะคะ